ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเย็นสยามวิทยา ตั้งอยู่บ้านดงสยาม หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนคำยิ่งหมีมณีเวช ตั้งเป็นเอกเทศในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน นักเรียนชาย สามสิบห้า คน นักเรียนหญิง สี่สิบเอ็ด คน มีเขตบริการ สอง หมู่บ้าน คือ บ้านดงสยามหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลนามน อำเภอนามน และบ้านดงเย็นหมู่ สี่ ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน หนึ่ง ข้าราชการครู ห้า คน สอง พนักงานราชการ หนึ่ง คน สาม ครูอัตราจ้างขั้นวิกฤต หนึ่ง คน สี่ ครูอัตราจ้างช่วยสอน หนึ่ง คน ห้า ครูธุรการ หนึ่ง คน หก เจ้าพนักงานสถานที่ หนึ่ง คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนเย็นสยามวิทยา จัดการศึกษาได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน สานต่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีคุณภาพกายและจิตที่สมบูรณ์แข็งแรง มีคุณธรรม เป็นผู้นำด้านความรู้ ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เรียนรู้เทคโนโลยี มากมีสัมพันธ์ชุมชน ครูทุกคนเป็นครูมืออาชีพ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปรัชเชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่มาตรฐาน ประสานความร่วมมือ ยึดถือประชาธิปไตย สุขภาพอนามัยสมบูรณ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดี มีน้ำใจ ใช้ชีวิตพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนเย็นสยามวิทยา แบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนดำเนินการระดมสรรพกำลัง และทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม เพื่อปรับปรุง และพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย เหมาะสม พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ จัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรมเบญจวิถี พัฒนาคนดีสีเย็นสยาม สอง กลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้ารับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งระบบออนไลน์ และเข้ารับการพัฒนาโดยตรงจากวิทยากร ที่มากความรู้ ความสามารถ ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ และส่งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน มีความสามัคคีในหมู่คณะ เกิดเป็นค่านิยมที่ดีในองค์กร ทำให้การดำเนินกิจกรรมทุกอย่างบรรลุวัตถุประสงค์สำเร็จได้ด้วยดี ถึงแม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนบุคลากรก็ตาม สาม กลุ่มบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และได้ดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ โดยจัดสรรทรัพยากร สนับสนุนแผนงานที่เหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นกับสภาพปัจจุบัน มีการประชุมชี้แจง มอบหมายงานให้ผู้เกี่ยวข้อง รับทราบดำเนินการตามแผน และรายงานผลทุกครั้งเมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินงาน สี่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ ที่เหมาะสมกับสภาพบริบทของโรงเรียนและชุมชน สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นำภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสม โรงเรียนเย็นสยามวิทยามีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศด้วยนิยามคำว่า เย็นสยามหัวจักคว่ำ ภายใต้การจัดกิจกรรมเบญจวิถีพัฒนาคนดีสีเย็นสยาม โดยมุ่งส่งเสริมเจตคติ คุณค่าชีวิต ปลูกฝังคุณธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตนเอง สร้างจิตสำนึกในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับตัวและปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ประเทศชาติ และดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข กิจกรรมเบญจวิถี สร้างคนดีสีเย็นสยาม ห้า กิจกรรม ห้า วัน ได้จัดให้นักเรียนดังนี้ วันจันทร์ กิจกรรมอาสาดูแลสิ่งแวดล้อม วันอังคาร กิจกรรมพัฒนาคุณธรรม กับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ วันพุธ กิจกรรมลูกเสือสร้างเกียรติและวินัย วันพฤหัสบดี กิจกรรมกีฬาสร้างสุขบุคลิกดี วันศุกร์ กิจกรรมวิถีพุทธ วิถีธรรมนำสุข จากผลการปฏิบัติงานได้ส่งผลให้โรงเรียนเย็นสยามวิทยา มีผลงานที่เป็นเลิศ และได้รับรางวัลดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดละครคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเย็นสยามวิทยา ขอขอบคุณครับ